คุณผู้ชมคะสถานที่ที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ เรียกว่า Nursing Home ค่ะ เป็นสถานพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุรวมทั้งให้คำปรึกษาและก็ดูแลนะคะ แต่ว่าสถานที่เหล่านี้จริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่มากมายค่ะ แต่ว่ายังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายนะคะ เป็นเพราะอะไรและก็ทำไมเราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ที่นี่ The Senior Healthcare
ภายในบรรยากาศที่ดูเงียบสงบ The Senior Healthcare กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวจากหลากหลายมุมมองของผู้คนที่ผ่านเข้ามา และบางคนก็ใช้ชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้ หนึ่งในนั้นก็คือคุณหมอเฉลิมชาติ หรือพันเอกนายแพทย์เฉลิมชาติวรรณพฤกษ์ผู้ก่อตั้ง The Senior Healthcare
ตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนแพทย์จบใหม่ๆใช่ไหมครับตอนนั้นกำลังเริ่มเป็น หมอฝึกหัดเงี้ยเริ่มหัดทำงาน ตั้งแต่ตอนนั้นละก็สังเกตว่ามีคนไข้หลายๆคนที่ เขาเจ็บป่วยนะมาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็หนักพอสมควร แล้วก็ยังหายไม่ดีนัก แล้วเขาก็กลับบ้านใช่ไหมอาจจะอยากกลับบ้านอาจจะ โรงพยาบาลให้กลับอย่างเงี้ยนะครับ หมอให้กลับบ้านได้ละแต่ว่าแล้วเขาจะกลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ย เขายังต้องการการดูแลการรักษาอยู่ต่อเนื่องเนี่ยนะ แล้วเขาจะไปอยู่ที่บ้านได้ยังไง ใครจะเป็นคนช่วยทำงานดูแล ที่ปกติใช้พยาบาลทำในโรงพยาบาลเนี่ยแล้วกลับไปบ้านแล้วใครจะเป็นคนดูแล ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ทำงานก็จะมีบางคนซึ่งแบบว่า ต้องดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อม ซึ่งต้องคอยเดินตามต้องคอยเฝ้าต้องคอยแก้ปัญหาต้องคอยตอบคำถาม ใช่ไหมครับตลอด ทุกวันทุกวัน24ชั่วโมงเงี้ยจน บางทีคนดูแลเนี่ย ดูแลสภาพแย่กว่าคนป่วยอีก เพราะว่าดูแลต่อเนื่องกันยาวนานมาก เราก็เอ๊ะแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไง ใช่ไหมครับมันก็เป็นอีกประเด็นที่มองเห็น คนไข้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังซึ่ง รักษาไม่มีทางหายแล้วแหละ นะครับแต่ว่าเขาก็ยังรู้ตัวยังมีชีวิตที่ปกติแล้วก็อยู่กับโรคนั้นได้ปัญหาก็คือว่าเขาไม่มีที่ที่จะช่วยดูแลเขา ใช่ไหมเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีครอบครัว อาจจะไม่ได้แต่งงาน อาจไม่ได้มีลูกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ปัญหาก็คือว่าจะ ถ้ามีคนเพียงแต่ว่ามีคนมาช่วยให้การดูแลให้คำแนะนำเขาเนี่ย ชีวิตของเขาที่เหลืออยู่เนี่ย มันก็จะ คลายความทุกข์ลงใช่ไหมแล้วก็สามารถที่มีความสุขได้ เพียงแต่ว่าปัญหาตรงเนี้ยมัน มองไม่ออกว่า ใครจะมาช่วยแก้ปัญหาให้เขา
จากประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาล ก็ทำให้คุณหมอเฉลิมชาติ ได้พบเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ จนเป็นแรงบันดาลใจ ให้ก่อตั้ง The Senior Healthcare ขึ้นในประเทศไทย
เวลาตอนที่เราไปทำงานในต่างประเทศเราก็เห็นว่าต่างประเทศเนี่ยมี nursing home เนี่ย เป็นที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่หลายแห่ง แต่ตอนนั้นก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะว่า ดูแลบทบาทมันไม่ได้ชัดเจนว่า มันจะได้ประโยชน์อะไรนอกจากเป็นที่ฝากดูแลใช่ไหม ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยเราก็เห็นหลายๆอย่างเช่นว่าเห็นคนสูงอายุซึ่ง เข้ามาโรงพยาบาล เร็วเหลือเกินในต่างประเทศ ทำไมมันถึงไม่มาโรงพยาบาลเร็วได้รับการรักษาเร็วเพราะว่าเขามีระบบ หรือเขามี nursing home นี่แหละที่คอยเฝ้ามองดูอยู่แล้วก็ส่งคนไข้มารักษา ใช่ไหมอันนั้นก็เป็นประทับใจว่าความจริงก็มีประโยชน์ แล้วก็เห็นคนไข้ซึ่งบางแห่ง nursing home บางแห่งซึ่ง รับคนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลไปนะครับซึ่งเดินไม่ได้ ช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วพอพักฟื้นอยู่ใน nursing home สัก 2-3 เดือนเขาก็ กลับมาช่วยตัวเองได้ และสามารถที่จะกลับไปอยู่บ้านทีหลัง ซึ่งในระหว่าง 2-3 เดือนเนี้ย ถ้าเขากลับไปอยู่บ้านแล้วไม่มีใครอยู่กับเขาไม่มีคนดูแล เขาอาจจะทรุดลงก็ได้จริงไหมเพราะฉะนั้น nursing home มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ ให้โอกาสเขามากขึ้น ให้เวลาเขามากขึ้น ใช่ไหมโอเคเขาจะได้ฟื้นตัวอันนั้นก็เป็นแนวคิดอันหนึ่งที่น่าจะมาทำ nursing home แต่ว่าสถานการณ์ในเมืองไทยมันไม่เหมือนกับสถานการณ์ต่างประเทศ ตรงที่ ในต่างประเทศเขาเนี่ยเขามีระบบ การดูแลในชุมชน มีระบบการดูแลที่มาถึงครอบครัวหรือว่า ภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมเขาสามารถที่จะไปหาหมอข้างบ้านใช่ไหมมีหมอโทรเรียกหมอมาเยี่ยมที่บ้านมีอะไรเงี้ยเป็นระบบแบบนี้ ซึ่งของเราเนี่ย เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลหาเตียงยังยากเลย ใช่ไหมระบบที่เข้ามาถึงบ้านมาถึงชุมชนเราเนี่ยมันค่อนยากต่างประเทศเป็นลักษณะของการเลือกแบบ เขาเลือกด้วยตัวเขาเอง เขาวางแผนเขาเองว่า พอฉันอายุเท่านี้นะฉันจะแก่ตรงนี้ฉันจะรีไทร์ฉันจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฉันจะไปอยู่ที่ตรงนี้ ขายบ้านที่เคยทำงานไปอยู่บ้านที่เป็นชุมชนผู้สูงอายุ พอฉันอายุมากขึ้นกว่านั้นหรือฉันเดินไม่ไหวฉันก็จะขายบ้านซึ่งฉันเคยอยู่ในชุมชนผู้สูงอายุเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มีพยาบาลคอยช่วยเหลือฉัน แล้วถ้าเบื่อเมื่อไหร่ที่ฉัน กินข้าวอะไรไม่ได้แล้วต้องการการพยาบาลเนี่ยฉันก็จะไปอยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้ซึ่งมีพยาบาลมีหมอเข้ามาตามเวลา นั้นในต่างประเทศเนี่ยจะเป็นอะไรซึ่ง คนที่ไปอยู่เนี่ยวางแผนเอง แต่ว่าในสังคมเมืองไทยเนี่ยเป็นลักษณะที่แบบ ลูกหลานเลือกให้ ใช่ไหมเพราะลูกหลานเนี่ยจะพยายามดูแลก่อนโดยธรรมชาติของเรา ลูกหลานจะพยายามดูแลจัดคนมา ถ้าจัดคนมาหาคนมาไม่ได้ก็จ้างคนมาใช่ไหมพยายามทำตรงนั้นก่อนจนกระทั่งทำไม่ไหวแล้วเนี่ย nursing home ถึงจะมาเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งอาจจะเข้ามาใช้ชั่วคราว หรืออาจจะมาใช้ระยะยาวอันนี้ก็แล้วแต่ ปัจจัยของสภาพแวดล้อมของแต่ละคน